เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
แล้วเราจะเอายังไงกันดีท่านอามาตย์ลูกเขยของเราก็อยู่ต่างเมือง มาไม่ทันแน่ๆ
แต่ราชบุตรเขยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งพระองค์พระเจ้าค่ะ
เจ้าเงาะ จะให้เราไปง้อขอความช่วยเหลือเจ้าเงาะน่ะเหรอฝันไปเถอะไม่มีทางว้า พ่อคิดถึงลูกมากห้ามหัวใจไม่ไหวเลยต้องมาหาลูก
เหล
จริงๆนะพระเจ้าค่ะองค์เหนือหัวไม่ได้บรรทมเลยทั้งคืน
โถเสด็จพ่อ
วันๆองค์เหนือหัวคิดแต่จะแก้แค้นเจ้าเงาะจนไม่มีเวลาจะบรรทมเลยพระเจ้าค่ะ
ท่านอมาตย์
ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
และเสด็จแม่ละเพคะเสด็จพ่อ
เสด็จแม่ของลูกประชวรอยู่
เหล เจ้าเงาะ
เมื่อวันก่อนมียักษ์ตนหนึ่งมันบอกว่าจะมายึดเมืองพาราณสีนะพระเจ้าค่ะชาวบ้านก็เลยอกสั่นขวัญแขวนไปทั่วพระมเหสีก็เลยตอมพระทัยนะพระเจ้าค่ะ
โถเสด็จแม่ เถติดดิดมี่ แล้วลูกจะช่วยอะไรได้บ้างล่ะเพคะ
ลูกอะช่วยไม่ได้หรอกแต่เจ้าตัวประหลาดนั่นอะช่วยได้แน่
เจ้าเงาะนั้นเหรอเพคะ
ขอเดชะองค์เหนือหัวแค่อยากให้เจ้าเงาะไปยืนที่หน้าประตูเมืองบางทีกลิ่นสาบเจ้าเงาะอาจจะไล่ยักษ์ตนนั้นออกไปก็ได้พระเจ้าค่ะ
โอ้เก็บตัวเราแม่ขนาดนั้นหรือ ทำไมต้องไปช่วยด้วย แต่บ้านเมืองกำลังเดือดร้อนนะ ไอ้แฮปบ้านเมืองไอ้แฮปเดือดร้อน บ้านเมืองเดือดร้อน แต่มันก็ไม่เห็นเกี่ยวกับเราเลยนี่ จะช่วยหรือไม่ช่วย ไม่ช่วย จะช่วยหรือไม่ช่วย ไม่ช่วย จะช่วยหรือไม่ช่วย ไม่ช่วยเด็ดขาด ช่วยก็ช่วยแค่นี้ไม่เห็นต้องมาผลักกันเลย
ขอบใจลูกรจนามากเลยนะที่ช่วยบ้านเมืองของเรา
ไม่เป็นไรเพคะบ้านเมืองเดือดร้อนลูกจะอยู่นิ่งได้ยังไง เชอะเราไม่ช่วยฟรีๆหรอกนะเรามีข้อแม้อยู่3 ข้อ
น้อยเจ้าเงาะจะมากไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรท่านอมาตย์เจ้ามีอะไรก็ว่ามา
ข้อหนึ่งท่านพ่อตาต้องให้รจนาและเราเข้าวัง
น้อยเจ้าคังคกขึ้นวอ
ได้และข้อสองล่ะ
2ท่านพ่อตาต้องหอมแก้มเราเป็นการขอโทษ
บังอาจ
ไม่เป็นไรยอมมันไปก่อน
หอมมากเลยเหรอท่านพระราชา
แล้วข้อสามล่ะเจ้าเงาะ
ข้อ3เราขอขี่ม้าเข้าเมืองแต่ไม่ต้องเป็นม้าจริงๆนะ
เอ๊ะมันบอกจะขี่ม้าแต่มันไม่เอาม้าแล้วมันจะขี่อะไร
ว่ายังไงครบ3 วันแล้วนะ
นี่เจ้ายักษ์เธอได้ยังไงอาละวาดถึงเมืองนี้
เอ๊ะเจ้าตัวดำผมหยิกนี่ใคร หน้าตาชักอัปลักษณ์ยิ่งนะ
น้อยนี่น้อยโอหังขนาดนี้เหรอเจ้ายักษ์ สู้เขานะเจ้าเงาะ
โอ้โหพระราชบุตรเขยเก่งกว่าพระตายอีกนะพระเจ้าค่ะ
ท่านอามาตย์
ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
เจ้ายักษ์ถ้าเจ้ายังไม่อยากเจ็บตัวก็ต้องรีบหนีไป
ทำไมเจ้าไม่ถอดลูกเงาะ เราต้องการสู้กับพระสัง
เจ้ารู้ได้ไงว่าเราคือพระสัง
รู้มาได้ยังไงไม่สำคัญ ว่าแต่เจ้าจะถอดลูกเงาะออกหรือไม่
อย่างเจ้าอ่ะแค่ลูกน้องของเราอย่างเดียวก็พอแล้ว
ในเมื่อเจ้าไม่ถอดลูกเงาะ เราก็จะไม่เสียเวลาสู้กับเจ้า เราไป
โอ้โหขนาดเจ้าเงาะยังไม่ทันสู้เจ้ายักษ์ก็หนีไปแล้วเว้ยค่ะ
ใช่สงสัยกินตัวเจ้าเงาะจะแรงจริงๆเจ้ายักษ์ถึงได้หนีไป
ยักษ์หนีแล้ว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  เก่งมากเลยเจ้าเงาะเก่งอยู่แล้ว เสด็จพ่อต้องทรงรักษาสัญญานะเพคะ
เอาล่ะเมื่อเจ้าสามารถไล่เจ้ายักษ์ตนนั้นไปได้เราจะยอมให้เจ้าอยู่ในวังตามสัญญา
เย้ เย้ เย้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 
แต่มีข้อแม้ว่า
นั่นไงหวานและลูกดีใจมากๆเลยเพคะที่เสด็จพ่อยอมรับเจ้าเงาะ
พ่อก็แค่อยากให้ลูกอยู่ในวังแต่เจ้าเงาะต้องปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีในวังของเรา ท่านอำมาตย์
พระเจ้าค่ะ
ท่านจงรับหน้าที่สอนประเพณีในวังให้เจ้าเงาะด้วยละกัน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เป็นไงบ้างเราดูดีหรือยังฮะมา
โอ้โหแลดูเป็นคนขึ้นเยอะเลยพระเจ้าค่ะ แต่ราชบุตรเขยต้องเรียนรู้ประเพณีในวังนะพระเจ้าค่ะ อันดับแรกต้องเรียนรู้การเข้าเฝ้าก่อน อันดับแรกฉีกขา โกงก้นพองาม พนมมือเล็กน้อย แล้วก็พร้อมกันถวายบังคม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
สองการเสวยในวังก็จะมีประเพณีตามในวังนะพระเจ้าค่ะ
โถแค่กินกล้วยมันจะไปยากอะไรเนี่ย
ยากไม่ยากเดี๋ยวก็รู้พระเจ้าค่ะ การเสวยกล้วยในวังก็ไม่ได้เสวยแบบธรรมดานะพระเจ้าค่ะ อันดับแรกเราต้องปอกเปลือกแต่เราจะไม่ใช้มือนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ใช้มือเราจะใช้อะไรอ่ะท่านอามาตย์
เราก็ใช้ปากสิพระเจ้าค่ะ
ฮะ
อันดับแรกเราต้องแบ่งกล้วยเป็นสองท่อนก่อนพระเจ้าค่ะ แบบนี้
โอ้โหมันยุ่งยากจริงเลย
อันดับสองพอเราได้กล้วยสองท่อนแล้วเราก็ต้องบดเพื่อให้มันเคี้ยวได้ง่ายๆ แค่นี้เราก็ได้กล้วยบดพร้อมเสวยแล้วพะยะค่ะ
เอาจริงเหรอท่านอามาตย์
จริงสิพะยะค่ะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะพะยะค่ะ
เราได้กล้วยหมดแล้วท่านอามาตย์
เมื่อได้แล้วอย่ารอช้าเราก็มาเสวยเลยพะยะค่ะ
แล้วเรามาแลกกันไหมท่านอามาตย์
จะดีเหรอพะยะค่ะ แม่มันขึ้นจริงๆอร่อยไหมพะยะค่ะ อร่อยไหม ขั้นตอนนี้พระราชบุตรเขยต้องฝึกนั่งสมาธินะพะยะค่ะ
เยี่ยมมากท่านอมาตย์
สู้ๆนะเจ้าเงาะ โอ๊ยไม่ไหวแล้วนะ
เย้
นี่เสด็จพ่อไม่ต้องการให้เจ้าเงาะอยู่ในวังตั้งแต่แรกใช่ไหมเพคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อทำเพื่อลูกนะรจนา
เป็นอะไรเหรอพะยะค่ะพระราชบุตรเขย
ให้บุกน้ำลุยไฟเราไม่เคยเกี่ยงแต่มาทำให้เราเป็นตัวตลกอย่างนี้เรายอมไม่ได้พอกันทีชีวิตในวังเชอะ เจ้าเงาะรอเราด้วย
รจนาจะไปไหนลูก เจ้าเงาะเดี๋ยว เอาชุดมาคืนเราก่อนชุดมันแพงเอาชุดมาคืนเราก่อนชุดมันแพง
ใช่เดี๋ยวซักแล้วส่ง EMS มาให้ใช่เดี๋ยวซักแล้วส่ง EMS มาให้
เจ้าอย่ามาหัวเราะเยาะเรานะเทพีอย่างรู้
หาไม่ได้เพคะ หม่อมฉันเพียงแต่นึกขันพ่อตากับลูกเขยคู่นี้เพคะ
เจ้าดูเอาเถิดเราอุตส่าห์แปลงกายเป็นยักษ์วางอุบายหมายจะให้ท้าวสามนใจอ่อนลงบ้าง
เจ้าเงาะก็ใช่ย่อยแหละเพคะ
จะสงสารก็แต่รจนาที่ต้องมาอยู่กลางป่ากลางดง
ทำไมพระองค์ไม่ใช้อุบายที่สู้กับพระสังโดยตรงล่ะเพคะ
เจ้ามีวิธีอะไรก็แจ้งเรามาเถิดเทพีอย่างรู้
เจ้าเงาะเปรียบเสมือนลิงป่าไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ พระองค์ก็ออกอุบายท้าดวลตีคียึดเมืองพาราณสีสิเพคะ
จริงด้วยพระสังไม่สามารถใช้ร่างเจ้าเงาะตีคีได้แน่ๆขอบใจเจ้ามากเทพีอย่างรู้
เพคะ
แม้ที่แท้ยักษ์ที่มาป่วนเมืองก็คือพระอินทร์แปลงกายมาเพื่อให้ท้าวสามนกับเจ้าเงาะคืนดีกัน แต่ดันมาผิดแผนซะนี่ พระอินทร์จะทำยังไงต่อละทีนี้ ผู้กำกับเราก็ไม่ได้เขียนบทไว้ด้วยถ้าน้องๆหนูๆอยากให้เขียนบททำ EP ต่อไปก็ช่วยกันไลค์และแชร์กันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจเขียนบทตอนต่อไปสำหรับเทปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ